ข่อยมาหยังพี่น้อง <laughs> มาเก็บเห็ดมาแบบเบิ่งทะเลเนาะ ทะเลสาบพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศดีดีเนาะ จะมาหาเลาะป่าแต่บ่มีเห็ดดอกพี่น้อง สิขึ้นซ้ำบ่บูปีนี้เนาะ ได้ย่างลงมาทะเลสาบเนาะ งามงามจ้ะ มื้อนี้อากาศโปร่ง ฟ้าแจ้งดี หาย่างเบิ่งเห็ด เห็ดญี่ปุ่นบัดบ่มี หม้องเคยเก็บบัดเกิดเห็ด แต่ว่าบ่แม่นเห็ดญี่ปุ่น เกิดเห็ดไตเบี้ยนเห็ดอิหยังดอก โอ้ แปลกประหลาดล้ำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เข้าป่าตามมาเบิ่งทะเลสาบพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ งามบ่ งามเนาะ <coughs> อากาศมันดีเนาะ ย่างไปใกล้ๆก็ดู ฝนมันตกมาสองสามมื้อเลยย่างรอเห็ดแต่บ่มีดอก เอ้า น้ำมันก็ตื้นๆหนึ่งนี่เนาะ อืม ทะเลสาบ สวยงามเนาะจ้าเนาะ พูน พูนมองเห็นขาวๆมองพูนน่ะพี่น้อง มันเป็นหนทางเด้พุ่น เป็นถนนจ้า ฟางฟากพุ่นไปก็มีแม่น้ำอีก จะมาพาเลาะป่าเนาะ นี่ล่ะป่า ป่ามาหาเก็บเห็ด ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่บ่มีเห็ดดอก อากาศมันเย็นแล้วมันสิมีบ่ล่ะเห็ดปีนี้ จนสิสิ้นเดือนสิงหาแล้วเบญจมายังบ่ทันได้เก็บเห็ดอยู่ <laughs> สงสัยปีนี้บ่มีดอก ทางบ้านเบญจมาอยู่ ทางเมืองเบญจมาอยู่เนาะ คงสิบ่มีเห็ดให้เก็บดอกมั้ง เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วแหม แต่ว่าดินก็เปียกเปียกเด้ แต่ว่าเห็ดเป็นตาออกอยู่ ฝนก็หัวก็ตกมาสองมื้อเนาะ มันก็หยุด จักสิมีบ่มีดอก มื้อนี้เบญจมาเคยมาเอาเห็ดญี่ปุ่น แต่ปีนี้ขึ้นเด้อพี่น้องจ้า แต่บ่แม่นเห็ดญี่ปุ่น งึดหลายหายเห็นเห็ดอีหยัง นี่แม่ เห็ดอีหยังนี่ ดมเบิ่งกัน แอะ กินคือผักแวนนี่ <laughs> เนี่ย ปีกายเบญจมามาเอาเห็ดญี่ปุ่นเนาะ ปีนี้มันขึ้นอยู่แต่ว่าบ่แม่นเห็ดญี่ปุ่น มาแปลกแต่บาดนี้นะ <laughs> สิได้เห็ดบ่น้อเนาะ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งจะข้าวกันเนาะ